คุณผู้ฟังครับ เคยรู้สึกไหมว่า เราตั้งใจทำบุญอย่างดี แต่จิตใจกลับว้าวุ่น ใจหม่นหมองเหมือนบุญหมดไว ทั้งที่เพิ่งถวายสังฆทาน นั่งสมาธิ หรือช่วยเหลือผู้อื่น อาจไม่ใช่เพราะบุญไม่ศักดิ์สิทธิ์ แต่อาจเป็นเพราะเราเผลอทำลายบุญด้วยพฤติกรรมบางอย่าง เล็กมากแต่สะสมจนกลายเป็นรูรั่ว ที่ทำให้บุญไม่อาจหล่อเลี้ยงใจได้ วันนี้ข้าพเจ้าอยากชวนคุณผู้ฟังมาหยุดให้ทัน กับ7พฤติกรรมเผาผลาญบุญ ที่อาจกำลังเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา พร้อมวิธีปิดรูรั่วเหล่านั้น ด้วยวิธีง่ายๆที่ทำได้ทันทีตั้งแต่ฟังจบตอนนี้ครับ เคยไหมครับ ที่เราตื่นเช้ามาด้วยความตั้งใจดี เริ่มวันด้วยการแผ่เมตตา หรือเปิดธรรมะฟัง พยายามพูดดี ทำดี คิดดีทั้งวัน แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง ความวุ่นวายก็กลับมาครอบงำใจอีกครั้ง บางทีเราอาจเพิ่งใส่บาตรเมื่อเช้า แต่สายๆ ก็หงุดหงิดใส่เพื่อนร่วมงาน หรือแค่บ่ายวันเดียวกัน เราก็เผลอกดแชร์คอนเทนต์แรงๆ ทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่ามันไม่ควร คุณผู้ฟังครับ ความตั้งใจดีไม่ได้หายไปไหน แต่มันอาจถูกบดบังเหมือนแสงเทียนที่ถูกลมเบาๆ เป่าดับ ไม่ใช่ลมพายุ แต่เป็นพฤติกรรมเล็กๆที่เกิดซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว ใจเราเหมือนแก้วน้ำใส ที่ตอนเช้าเต็มไปด้วยน้ำสะอาดจากบุญที่เพิ่งทำ แต่พอผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ก็เริ่มมีฝุ่นตกลงไปทีละนิด ทีละนิด สุดท้ายตอนเย็น เรากลับรู้สึกว่าใจขุ่น ทั้งที่เพิ่งทำบุญไป คำถามสำคัญคือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับบุญที่เราทำ หรือแท้จริงแล้ว บุญไม่ใช่สิ่งที่ทำเสร็จแล้ว อยู่ค้างบัญชีได้ตลอดเวลา แต่ต้องอาศัยใจที่รักษาไว้ เหมือนน้ำใสในแก้วที่ต้องเอามือกันฝุ่น กันลม ไม่อย่างนั้นแม้จะเติมน้ำบุญลงไปทุกวัน มันก็จะขุ่นเสียก่อนที่เราจะได้ดื่ม คุณผู้ฟังครับ ใจของเรานั้นละเอียดอ่อนกว่าที่เราคิดมาก แม้เพียงคำพูดแรงๆหนึ่งคำ แม้แค่การเผลอหงุดหงิดในใจโดยไม่แสดงออก หรือแม้แค่การกดไลค์โพสต์ที่มีเนื้อหาส่อเสียด สิ่งเหล่านี้แม้ดูเล็กน้อย แต่ล้วนเป็นเหมือนเศษฝุ่น ที่ตกลงในแก้วน้ำบุญของเรา ในพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงสอนชัดเจนว่า สิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง จนไม่สามารถรับบุญได้เต็มที่ คืออกุศลกรรมทางกาย วาจา และใจ แม้จะเล็กน้อย แต่ถ้าทำเป็นนิสัย มันก็จะกลายเป็นรูรั่วบุญถาวร และที่สำคัญคือ มันไม่ได้เกิดจากเจตนาชั่วร้ายอะไรเลยครับ แต่เกิดจากความเผลอ จากความเคยชิน หรือจากความไม่ทันระวังใจตัวเอง บางคนอาจไม่เคยฆ่าสัตว์ แต่ใช้คำพูดตัดรอนคนอื่นประจำ บางคนทำบุญใส่บาตรทุกเช้า แต่ในใจก็ยังอิจฉาคนรวย หรือโกรธคนเห็นต่างไม่หาย บางคนถึงขั้นรู้สึกว่า หรือบุญมันไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง แต่ความจริงแล้ว บุญนั้นเปี่ยมพลังเสมอ เพียงแต่ผลของบุญจะไม่ปรากฏ หากใจเราปิดรับ หรือรั่วไหลโดยไม่รู้ตัว ข้าพเจ้าอยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามเบาๆว่า วันนี้เราอาจไม่ได้บกพร่องในการทำบุญ แต่เราอาจยังไม่รู้จักรักษาผลบุญที่ทำไว้ดีพอก็ได้ เพราะฉะนั้นในตอนถัดจากนี้เราจะมาสำรวจไปด้วยกันว่า 7. พฤติกรรมเล็กๆที่ดูเหมือนไม่เป็นอะไร แต่แท้จริงแล้ว อาจกำลังกัดกร่อนบุญของเรา เงียบๆมีอะไรบ้าง พร้อมทั้งแนวทางที่จะหยุดให้ทัน ก่อนที่ใจของเราจะหมดแรงก่อนบุญจะส่งผล คุณผู้ฟังครับ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า มีธรรมอยู่3ประการที่เป็นฐานที่ตั้งของบุญ คือการให้ทาน การรักษาศีล และการภาวนา ฟังดูเรียบง่ายนะครับ แต่ถ้าเราพิจารณาให้ลึกลงไปอีกนิด จะพบว่าแม้เราทำบุญด้วยทาน แต่หากพูดด้วยวาจาหยาบคาย แม้เรารักษาศีล แต่ใจยังอิจฉาผู้อื่นอยู่ทุกวัน หรือแม้เราภาวนา แต่ยังเผลอใช้ถ้อยคำทำร้ายคนอื่นเสมอ สิ่งเหล่านี้ก็คือรูรั่ว ที่ทำให้บุญที่เราทำไว้ ไม่สามารถหล่อเลี้ยงใจได้อย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าอยากชวนคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่า บางทีเราอาจใส่บาตรทุกเช้า แต่สายๆก็ด่าใครในใจไปแล้ว3รอบ หรือเผลอแชร์โพสต์แรงๆ โดยไม่รู้ว่าถ้อยคำนั้นอาจสะเทือนใจใครบางคน ในมหาจัตตารีสกสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า สุภาสิตา จยาวาจา เอตัมมังคะ ละมุตตมัง แปลว่า วาจาอันไพเราะ เป็นมงคลอันสูงสุด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะครับ แต่ไม่เล็กเลย เพราะคำพูดนั้นไม่ใช่แค่ส่งออกไปหาคนอื่น แต่มันย้อนกลับมากระทบใจของเราเองทันที เหมือนกับว่า เราตักบุญด้วยมือขวา แต่ใช้มือซ้ายตักทิ้งโดยไม่รู้ตัว และอีกพฤติกรรมหนึ่งที่มักถูกมองข้าม คือการไม่ยินดีในความดีของผู้อื่น คุณผู้ฟังเคยไหมครับ ที่เห็นใครได้ดีแล้ว ใจมันสะอึก ไม่อยากชม ไม่อยากพูดถึง หรือบางทีก็อดไม่ได้ที่จะพูดลดทอนว่าเขาคงมีเส้น หรือไม่ได้เก่งจริง เรื่องนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดในทศบุญกิริยาวัตถุว่า การยินดีในบุญของผู้อื่น ถือเป็นฐานแห่งบุญอย่างหนึ่ง เพราะทันทีที่เรารู้สึกยินดีในความดีของใคร เราได้มีส่วนร่วมในบุญนั้นทันที โดยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเราไม่ยินดี ไม่ชม ไม่เปิดใจ เราก็กำลังปิดกั้นกระแสบุญจากภายนอก ไม่ให้ไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงใจเรา อุปมาหนึ่งที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินจากครูบาอาจารย์ก็คือเทียนที่จุดต่อกันไม่ทำให้แสงใครดับ แต่กลับทำให้แสงสว่างนั้นขยายออกไปเรื่อยๆ การชื่นชมผู้อื่นไม่ทำให้บุญของเราลดลง แต่จะทำให้ใจของเรากว้างขึ้นและใจที่กว้างก็คือภาชนะที่เก็บบุญได้มากขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากเราต้องการรักษาบุญที่เราทำไว้ อย่าลืมหยุดให้ทันก่อนเผลอพูดแรงๆออกไป และอย่ากลัวที่จะยิ้มชื่นชมหรือยินดีในความดีของใคร เพราะสองสิ่งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของใจที่สะอาดขึ้นโดยไม่ต้องทำบุญเพิ่มแม้แต่นิดเดียว คุณผู้ฟังครับ มีอีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนส่วนใหญ่มองข้ามเพราะมันไม่ใช่เรื่องรุนแรงไม่ใช่เรื่องผิดศีล แต่พระพุทธองค์ตรัสชัดเจนว่าเป็นทางสู่ความตายนั่นคือความประมาท ในพระธรรมบทบทที่ 21 มีคำสอนที่สั้นเรียบง่ายแต่สะเทือนใจลึกยิ่งว่าอัปปมาโทอมตังปะทังปะมาโทมัจจุโนปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางสู่นิพพานความประมาทเป็นทางสู่ความตาย คุณผู้ฟังเคยไหมครับตั้งใจจะภาวนาแต่สุดท้ายเลื่อนมือถือจนถึงเที่ยงคืน ตั้งใจจะพูดดีแต่พอเครียดก็ตะคอกโดยไม่รู้ตัว ตั้งใจจะสงบแต่ปล่อยให้นิวรณ์ครอบงำใจแบบเนียนๆวันละนิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะเราชั่วแต่เพราะเราชินและเพราะเราประมาท ประมาทว่าเรายังมีเวลา ประมาทว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ประมาทว่าแค่คิดในใจคงไม่เป็นไร แต่ใจที่เผลอประมาทซ้ำๆก็เหมือนแก้วที่มีรอยร้าวเล็กๆต่อให้เติมบุญลงไปเท่าไหร่ มันก็ซึมออกหมดอยู่ดีแล้วพอใจขุ่นเราก็เริ่มสงสัยว่าทำไมบุญไม่ช่วยฉันเลยแต่แท้จริงแล้วบุญยังอยู่ เพียงแต่เราไม่ตั้งใจรักษาเท่านั้นเอง และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความประมาทก็คือความเห็นผิดครับ บางคนเริ่มจากการไม่ใส่ใจศีล แล้วก็พูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกใครๆเขาก็ทำกัน จากนั้นก็เลยเถิดไปจนถึงขั้นที่ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาปคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนทำดีไปก็ไม่มีใครเห็น แล้วจะทำไปทำไม ความคิดแบบนี้เองที่พระพุทธองค์เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ตัดรากของบุญโดยตรงในมหาจัตตาลีสกสูตร พระองค์ตรัสถึงสัมมาทิฏฐิว่าเป็นองค์ประกอบแรกของอริยมรรค ถ้าเราเห็นผิดตั้งแต่ต้นทางสิ่งที่ทำต่อจากนั้นแม้ดูดีก็อาจเบี้ยวไปโดยไม่รู้ตัว เปรียบเหมือนเข็มทิศครับ ถ้าทิศที่ตั้งเบี้ยวไป แค่ไม่กี่องศา ตอนแรกอาจดูไม่ต่าง แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ เราจะหลุดจากเส้นทางที่ควรจะเป็นโดยสิ้นเชิง ฉะนั้น การรักษาความเห็นให้ตรงไว้ ว่ากรรมมีผล บุญมีจริง ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่คือฐานใจที่ทำให้ทุกบุญมีพลัง ข้าพเจ้าอยากฝากไว้ตรงนี้ครับว่า แม้เราจะไม่สมบูรณ์ ไม่เก่งธรรม แต่ตราบใดที่ยังเชื่อในเหตุในผลของกรรม บุญก็ยังเดินทางมาถึงใจเราได้เสมอ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรามองลึกลงไปในจิตใจมนุษย์ จะพบว่ามีอีกพฤติกรรมหนึ่งที่ทำลายบุญอย่างเงียบเชียบ คือการเพิกเฉยต่อบุญที่มีอยู่แล้วในชีวิต หลายครั้งที่เราอาจได้รับสิ่งดีๆเข้ามา แต่กลับมองข้าม หรือรู้สึกว่าแค่นี้เองเหรอ ได้โอกาส ได้ความช่วยเหลือ ได้สิ่งดีๆ ที่ไม่มีใครเคยได้ แต่ไม่รู้สึกขอบคุณ ไม่ตระหนักว่ามันคือผลแห่งบุญที่เราสั่งสมมา ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อกตัญญูย่อมอยู่ร่วมกับคนดีไม่ได้ คนที่ไม่รู้คุณ แม้มีบุญมาก่อน ก็จะกลายเป็นคนห่างไกลจากกัลยาณมิตรโดยไม่รู้ตัว ใจที่ไม่รู้คุณ จะกลายเป็นใจที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งดี และใจที่ไม่เห็นค่าของสิ่งดี ก็จะปล่อยให้บุญค่อยๆจางไปทุกวัน อีกพฤติกรรมที่ค่อยๆทำลายบุญอย่างไม่รู้ตัว ก็คือการนินทา ใส่ร้าย หรือพูดด้วยเจตนาให้คนอื่นดูแย่ คุณผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับ หลายครั้งเราไม่ได้ตั้งใจจะร้าย แค่พูดเล่าเฉยๆ หรืออยากระบาย แต่ระหว่างการพูด มีน้ำหนักของเจตนาแอบซ่อนอยู่ อยากให้คนฟังไม่ชอบคนนั้นเหมือนเรา อยากให้เขารู้ว่าใครอีกคนไม่ดีแค่ไหน การพูดแบบนี้ แม้ไม่มีคำหยาบ แต่เจตนาคือการเบียดเบียนผ่านวาจา และในพระธรรมวินัยจัดว่าเป็นวจีทุจริตอย่างหนึ่ง วจีกรรมมีผลเหมือนค้อน ต่อให้ไม่มีเลือด แต่ก็สร้างรอยร้าวในใจคน และในทางกลับกัน ก็สร้างรอยร้าวในบุญของเราด้วยเช่นกัน สุดท้ายครับ พฤติกรรมที่ 7 ซึ่งข้าพเจ้าขอใช้คำว่า ละเลยการสำนึกบุญ ฟังดูธรรมดานะครับ แต่ลึกมาก เพราะต่อให้เราทำบุญมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่เคยระลึก ไม่เคยหวนกลับไปอนุโมทนา บุญนั้นก็เหมือนแสงที่ถูกเก็บไว้ในตู้ปิด การสำนึกบุญคือการเปิดตู้ เปิดใจให้แสงแห่งบุญได้ฉายกลับเข้ามาในจิต และทำให้ใจเราชุ่มชื้นขึ้นได้จริงๆ ลองสังเกตนะครับ วันไหนที่เรานั่งนิ่งๆ แล้วนึกถึงสิ่งดีที่เราเคยทำ แค่ระลึกถึง น้ำตาอาจไหลแบบไม่มีเหตุผล นั่นคือพลังของบุญที่กลับมาหล่อเลี้ยงใจ เพราะฉะนั้น บางครั้งไม่ต้องทำบุญเพิ่ม แต่แค่น้อมใจไประลึกถึงบุญเก่า ใจเราก็อาจกลับมาสว่างได้ โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกเลย ข้าพเจ้าอยากฝากไว้ว่า หยุดให้ทันเถอะครับ ก่อนที่พฤติกรรมเล็กๆ จะค่อยๆเผาผลาญบุญโดยไม่รู้ตัว หยุดก่อนจะเผลอพูดแรงๆ หยุดก่อนจะคิดลบซ้ำๆ หยุดก่อนที่ใจจะกลายเป็นแก้วร้าวที่เก็บบุญไม่ได้อีกเลย เพราะบุญเป็นของมีค่าที่สุดในโลก และใจเราคือภาชนะเดียวที่เก็บมันได้อย่างแท้จริง ทีนี้คำถามสำคัญที่น่าคิดก็คือ บุญที่เราทำมันหายไปไหน เพราะคุณผู้ฟังเองก็ทำบุญอยู่เสมอ ใส่บาตร สวดมนต์ เจริญเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่น แต่ทำไมบางครั้งชีวิตกลับยังรู้สึกวุ่นวาย หนัก เหนื่อย หรือแม้แต่รู้สึกตันทางจิตใจ บางคนอาจสงสัยว่า แล้วที่พระท่านสอนว่า บุญเป็นที่พึ่ง มันอยู่ไหนกันแน่ ในวันที่ใจเราหม่น ความเข้าใจผิดหนึ่งที่หลายคนมีคือ คิดว่าบุญเป็นเหมือนการสะสมแต้ม ทำแล้วจะอยู่ในบัญชีกรรมดีอย่างถาวร แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกรรม เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ แปลว่าไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือเจตนาที่เกิดในใจขณะนั้น ถ้าเราทำบุญโดยมีเจตนาดี ใจผ่องใส ก็ถือว่าบุญเกิด แต่ถ้าหลังจากนั้นใจเปลี่ยน เต็มไปด้วยอกุศล บุญที่เคยสะสมไว้ก็ไม่อาจส่งผลเต็มกำลังได้ เปรียบเหมือนเราเติมน้ำสะอาดไว้ในโอ่ง แต่ลืมปิดฝา ลืมเฝ้าระวัง ไม่รู้เลยว่าแดดส่อง ฝุ่นปลิว สุดท้ายแม้น้ำดีจะเคยใส แต่ก็ไม่อาจดื่มได้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นอยู่เสมอคือ ใจเป็นผู้รักษาบุญ ถ้าใจเผลอ ใจประมาท ใจละหลวม บุญแม้ทำไว้ดี ก็เหมือนเก็บไว้ในภาชนะรั่ว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนทำบุญมาก แต่ใจยังเหนื่อย และบางครั้งชีวิตก็ยังทุกข์อยู่ ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องบุญรั่วอย่างลึกซึ้ง ต้องเริ่มจากเข้าใจว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่มันเป็นพลังงานละเอียดที่เกิดขึ้นจากเจตนา สะสมอยู่ในจิต รอวันที่จะออกดอกออกผล ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ เราปลูกเมล็ดพันธุ์ลงไปในดินดีๆ ให้น้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ทำทุกอย่างถูกต้อง แต่ถ้าเรานำไปวางหน้าคอมแอร์ที่มีลมร้อนเป่าใส่ทุกวัน ต้นไม้ก็ไม่งอกขึ้นมาเสียที บุญก็เช่นกัน แม้จะทำไว้ดีแค่ไหน แต่ถ้าจิตเต็มไปด้วยไฟของความโกรธ อิจฉา หวั่นไหว มันก็เหมือนใช้ความร้อนเผาทำลายรากของผลบุญ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า มโนปุพพัง คมธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต อีกอุปมาหนึ่งที่ข้าพเจ้าชอบมากคือ บุญเหมือนคลื่นสถานีวิทยุ เราทำบุญเท่ากับเราส่งสัญญาณคลื่นดีๆออกไป แต่ถ้าใจของเราในปัจจุบันไม่ได้เปิดรับคลื่นนั้น หรือจูนไปอยู่กับคลื่นของความคิดลบ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงบุญเลย ทั้งที่คลื่นนั้นยังอยู่รอบตัวเรา บุญยังอยู่ แต่เราไม่ได้รับเพราะใจไม่ตรงความถี่ พอใจไม่ได้จูนถูกคลื่น บุญก็ไม่สามารถส่งผลให้ใจสงบ ให้เกิดปัญญา ให้ชีวิตเปิดออก ทั้งที่คลื่นดีก็มีอยู่ทุกที่จากบุญที่เราเคยทำ การจูนใจให้ตรงคลื่น จึงไม่ใช่การทำเพิ่ม แต่เป็นการเงียบ ฟัง เปิดรับ เหมือนเรานั่งเงียบๆ แล้วรับฟังสิ่งดีที่เคยปล่อยออกไป ให้กลับมาอยู่กับใจเราอีกครั้ง ทีนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า บุญเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอเวลาเติบโต หรือคลื่นวิทยุดีๆ ที่ยังลอยอยู่เต็มอากาศ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำอย่างไร เราถึงจะรับผลบุญเหล่านั้นได้จริง คำตอบคือ ไม่ใช่แค่ทำบุญให้มากขึ้น แต่ต้องรักษาความถี่ใจให้ตรงกับบุญนั้น และความถี่นั้นคือความสงบ ความสว่าง ความเมตตา เพราะเมื่อใจเราตั้งอยู่ในความสว่าง ใจจะเป็นเหมือนกระจกที่ใส แสงแห่งบุญที่เราสะสมไว้จะสะท้อนกลับมาชัดเจน แต่ถ้าใจเราขุ่นมัว เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความกลัว ความหงุดหงิดเล็กๆ แสงบุญก็ยังมีอยู่ แต่ใจไม่อาจสะท้อนหรือรับไว้ได้ หลายคนทำบุญแล้ว รอผลทันที เหมือนปลูกกล้วย แล้วยืนจ้องหวังให้สุกวันนี้ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า ถ้าใจเรายังกระวนกระวายอยู่ กล้วยนั้นแม้จะสุก เราก็มองไม่เห็น ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญคุณผู้ฟัง ลองเปลี่ยนมุมคิด บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอรับ แต่คือพลังงานที่เราต้องจูนรับอย่างต่อเนื่อง และการจูนรับนั้นเริ่มจากการดูแลใจ ให้มีสติ ให้รู้เท่าทัน ให้ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์เล็กๆ ที่มาคอยบั่นทอนบุญของเราโดยไม่รู้ตัว แม้เพียงวันละนิด แต่สม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆเคลียร์ และเราจะเริ่มรู้สึกถึงบุญที่เราสะสมไว้ เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้ที่เริ่มโชยมาเบาๆ จากภายในใจ เราจะทำอย่างไรเพื่อรักษาบุญไม่ให้รั่ว ไม่ให้ไหลออกจากใจ ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน ลองเปลี่ยนจากการสะสมบุญเพิ่มเพียงอย่างเดียว มาเป็นการรักษาบุญที่มีอยู่ ด้วยวิธีที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน และต่อไปนี้คือ 4 วิธีง่ายๆ ที่เปรียบเสมือนการอุดรูรั่วบุญด้วยมือของเราเอง วิธีที่ 1 สังเกตใจในช่วงหลังทำบุญ หลังจากที่คุณผู้ฟังทำบุญ ไม่ว่าจะใส่บาตรทำทาน หรือกราบพระ ให้ลองหยุดนิ่งสักครู่ เงียบ ฟังใจตนเอง ดูว่าใจเรากำลังเป็นอย่างไร มีปีติไหม สบายไหม หรือกำลังเร่งรีบ หงุดหงิด เพราะช่วงหลังทำบุญเป็นเวลาสำคัญมาก หากเรายังเผลอเร่งรีบ กลับไปติดโทรศัพท์ ทะเลาะกันบนรถ ใจก็จะหักเห พลังบุญทันที เหมือนราดน้ำดีลงในดิน แล้วเอาเท้าไปเหยียบซ้ำ เพียงแค่รู้เท่าทัน และพยายามสงบใจ หลังทำบุญแค่ 3-5 นาที ก็เปรียบเสมือนการปิดฝากระปุกบุญแน่นหนาขึ้นอีกขั้น วิธีที่ 2 หยุดนินทาและตัดรอนคนอื่น แม้เพียงในใจคำพูดดูเหมือนไม่มีน้ำหนัก แต่พระพุทธองค์ตรัสว่า วาจาสามารถสร้างกรรมได้เทียบเท่ากายกรรม การนินทา ตำหนิ ล้อเลียน หรือแม้แต่แค่คิดในใจว่าคนนั้นไม่ดี คือการปล่อยกระแสจิตลบออกไป ซึ่งจะกัดกร่อนใจเราช้าๆ และทำให้บุญที่เคยใส่ เริ่มขุ่นมัวอย่างไม่รู้ตัว ลองฝึกเงียบเวลาที่ใจอยากจะพูดไม่ดี เปลี่ยนจากคำเหน็บแนม มาเป็นคำอวยพรเงียบๆแทน นั่นคือการใส่น้ำเย็นลงบนบุญที่กำลังจะระเหยไป วิธีที่ 3 ฝึกรู้สึกขอบคุณให้เป็นนิสัย หลายครั้งบุญที่เราทำอาจยังไม่ส่งผลเร็ว ไม่ใช่เพราะบุญไม่มีพลัง แต่เพราะใจเรายังไม่เปิดรับอย่างแท้จริง การฝึกขอบคุณทุกสิ่งเล็กน้อยในชีวิต เช่น ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วหายใจได้ ขอบคุณข้าวเช้าจานนี้ ขอบคุณแสงแดด ขอบคุณคนที่ช่วยเหลือเรา เป็นเหมือนการหยอดน้ำมันในฟันเฟืองแห่งบุญที่รอหมุน เพราะใจที่ขอบคุณคือใจที่ไหวต่อความดี เมื่อใจไหวต่อความดี ก็จะเห็นบุญง่ายขึ้น และเมื่อเห็นบุญ บุญก็ยิ่งแสดงผลเร็วขึ้น ขอบคุณแม้ยังไม่มีอะไรน่าขอบคุณ นั่นแหละ คือเครื่องอุดรรั่วที่ทรงพลัง วิธีที่ 4 ทบทวนเจตนาก่อนนอนวันละ 3 นาที ก่อนหลับตาในแต่ละคืน ขอให้คุณผู้ฟังสละเวลาเพียง 3 นาที เพื่อถามตนเองว่า วันนี้เราได้รักษาบุญของเราไว้ดีแค่ไหน ใจเราเคยหลุดไปนินทาใครหรือไม่ มีใครที่เราทำให้เขารู้สึกแย่โดยไม่ตั้งใจหรือเปล่า และเรายังยินดีในความดีที่เราทำอยู่หรือไม่ การทบทวนไม่ใช่เพื่อตำหนิตัวเอง แต่เพื่อชะล้างฝุ่นที่อาจเกาะใจระหว่างวัน ให้ใจกลับมาใส ก่อนเข้าสู่การพักผ่อน พระพุทธองค์ตรัสไว้ในอัฏฐกนิบาตว่า ปัจจเวกขณา ธัมมา ภิกขุนา สทาสติยา สัมปสสิตภา ภิกษุพึงใคร่ครวญธรรมเสมอด้วยสติ คือให้เรารู้เท่าทันเส้นทางแห่งใจ ไม่ใช่เดินไปเรื่อยๆแบบหลงทาง เพียงแค่วันละ3 นาที ใจจะเปลี่ยนจากเดินสเปะสปะ ไปสู่เดินด้วยเจตนาแห่งแสง และในไม่ช้า คุณผู้ฟังจะเริ่มรู้สึกว่า บุญที่เคยเงียบหายไป ค่อยๆหวนกลับมา พร้อมพลังบางอย่างที่นุ่มลึกและจริงแท้จากภายใน ดังนั้นโดยสรุปแล้ว พฤติกรรมเล็กๆ ที่เผาผลาญบุญของเรา ไม่ได้มาในรูปแบบที่ชัดเจนเสมอไป ไม่ใช่เพียงแค่การทำบาปใหญ่ หรือการละเมิดศีลแบบโจ่งแจ้งเท่านั้น แต่กลับแฝงตัวอยู่ในท่าทีธรรมดาระวา ที่เราเผลอทำซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัว บางคนอาจพยายามทำบุญเพิ่มอยู่ทุกวัน แต่กลับลืมไปว่าถังบุญที่เราใช้อยู่มันอาจรั่วตั้งแต่ต้น จึงทำให้แม้ใส่บุญเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที เราอาจไม่ได้ต้องทำให้มากขึ้นเสมอไป แต่ต้องรักษาให้ดีขึ้นต่างหาก สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ คือทางออกจากวัฏจักรของการสูญเสียบุญแบบไร้เสียง ด้วยการกลับมามองเห็นใจตนเองในชีวิตประจำวัน ช่วงหลังทำบุญ ขณะกำลังพูด ยามมีอารมณ์ ก่อนหลับตานอน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่ธรรมะยาก แต่คือการใช้ใจธรรมดา ในเวลาธรรมดา เพื่อรักษาสิ่งที่ไม่ธรรมดา นั่นคือ บุญ นี่คือการลงทุนทางใจที่ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องใช้เวลานาน แต่ให้ผลตอบแทนที่ลึกซึ้ง ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เมื่อเราหมั่นรักษาบุญด้วยใจที่รู้ตัว เราจะไม่เพียงแค่เก็บบุญไว้ได้เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนบุญนั้นให้กลายเป็นแสงสว่างในชีวิตประจำวัน เป็นจิตใจที่สงบขึ้น มีเมตตามากขึ้น และที่สำคัญคือ ใจที่ไม่ทุกข์ง่ายกับเรื่องเดิมอีกต่อไป ผลแห่งบุญยิ่งรักษาได้ดี ก็ยิ่งขยายผลได้กว้าง ไม่ใช่แค่ต่อตนเอง แต่ยังส่งถึงคนรอบข้าง ครอบครัวเราก็พลอยอุ่นใจ บ้านเราก็พลอยสงบ เพื่อการเจริญในธรรมและปัญญา และเพื่อเป็นกำลังใจในการเผยแผ่ธรรมะให้เป็นธรรมทาน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อ เพื่อชวนกันรักษาบุญที่เรามีให้มั่นคงและงอกงามนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป ขอความสงบเย็นแห่งธรรม จงอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอ สาธุ